หน่วยชุมชนของเรา
สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ หน่วยในสัปดาห์นี้ของเราก็คือหน่วยชุมชนของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆก็พอจะเคยเรียนกันมาบ้างแล้วนะคะ แต่เอ๊ะชุมชนของเราเนี่ยมีใครรู้จักความหมายของคำว่าชุมชนของเราบ้างไหมคะ งั้นเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปฟังความหมายของคำว่าชุมชนของเรากัน
ชุมชนคือ กลุ่มคนที่อาศัยอยู่บริเวณเดียวกัน ซึ่งในแต่ละชุมชนจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมของพื้นที่นั้น
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของชุมชนของเรากันแล้วใช่ไหมคะว่าหมายถึงอะไรนะคะ เมื่อเราทราบความหมายแล้วก่อนอื่น เรามาดูกันก่อนว่าเด็กๆ ทราบไหมคะว่าเด็กๆเนี่ยอยู่ในชุมชนอะไร ก่อนที่เราจะไปรู้จักชุมชนของเรานะคะ อยากจะให้เด็กๆนะคะ ทราบก่อนว่าเราเนี่ยอยู่ในจังหวัดอะไรของประเทศไทย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราอยู่ในจังหวัดอะไร จังหวัดปทุมธานีใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เราอยู่ในจังหวัดปทุมธานีของเรานะคะ และปทุมธานีของเราเนี่ยมีสถานที่สำคัญอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
วัดโบสถ์ อนุสรณ์สถานแห่งชาติ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ หอจดหมายเหตุ หอนิทรรศน์เมืองปทุม ศาลหลักเมือง วัดหงส์ วัดศาลเจ้า อาคารเรือนแพขาว
เมื่อเราทราบถึงนะคะสถานที่สำคัญในจังหวัดปทุมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณใกล้ๆบ้านของเรากันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งอะไรคะ เมื่อเราทราบถึงนะคะสถานที่สำคัญในจังหวัดปทุมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณใกล้ๆบ้านของเรากันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง
1. บ้าน 2. โรงเรียน 3. วัด 4. ตลาด 5. สถานีตำรวจ 6. สถานีดับเพลิง 7. โรงพยาบาล
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็ก ๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนของเรากันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้กันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นหน่วยอะไรนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ